ช่วงนี้เดินสายแบบออกงานอีเวนต์ถี่เหมือนกัน
อ๋อครับผมก็ นิดหนึ่งครับไม่ถี่มากครับ
เออ
นานๆทีครับ
เออ
ครับ
หรือว่าเพราะว่าละครคือปิดกล้องแล้วหรือว่ายังไง
ละครปิดกล้องแล้วครับเรียบร้อยครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างครับกับการร่วมงานกับอั้มพัชราภา
อืม
ก็ เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับแล้วก็ หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนานมากเป็น10กว่าปีอะนะครับ ก็ผมก็คิดว่าพัชราภาเนี่ยก็ยังคงความเป็น idol ยังคงความเป็นซูเปอร์สตาร์ได้อยู่ แล้วก็มากยิ่งยิ่งขึ้นด้วยนะครับในการยอมรับของแฟนๆแล้วก็รวมถึงในเรื่องของการทำงานฝีไม้ลายมือผมว่า ก็ต้องบอกว่าขอบคุณมากที่เขาให้เกียรติ ผมเนี่ยมาทำงานเรื่องนี้ลมพัดผ่านดาวครับ
ตัวพี่ติ๊กตื่นเต้นไหมคะเพราะว่าหายจากหน้าจอไปนานเหมือนกัน
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นก็ มันก็เหมือนกับพอเวลาเราเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเริ่มต้นงานใหม่ๆเนี่ยครับเราก็ต้องค่อยๆ ค่อยๆที่จะปรับตัวเองนะครับแต่ว่าเราก็ต้องปรับตัวเองให้มันเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ยิ่งแบบมาเจอพัชราภามาเจอเข้มอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกโอ้โฮอันนี้คือแบบตัวท็อปของทางช่อง7เลย แล้วก็ เขาก็ให้เกียรติเรามาทำงานเรื่องนี้เนี่ยเราก็ต้องแบบทำทุกอย่างให้เต็มที่
พอมาร่วมงานกับอั้มพัชราภาแล้วมันเป็นอย่างที่เราคิดไว้ตั้งแต่แรกไหมครับหรือว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์
ผมว่า ดีกว่าที่คิดนะครับดีกว่าที่คิด เราคิดว่า ตอนแรกเนี่ยผมไม่แน่ใจหรอกว่าเราใช้เวลาในการปิดกล้องเรื่องนี้นานขนาดไหน นะครับ ก็แต่ว่าก็สามารถที่จะทำให้เรื่องนี้ปิดกล้องได้ค่อนข้างจะตรงตามกำหนดระยะเวลา
อืม
อั้มเป็นคนที่ พูดถึงเรื่องของการตรงต่อเวลามากๆเป็นคน
ครับ ใช่ครับก็ทำงานเนี้ยบในเรื่องของเวลานะครับแล้วก็ในเรื่องของ
ทำงานไวมากๆ
คือพอเวลาทำงานกับคนที่เป็น นักแสดงแล้วก็เขาทำการบ้านมาเนี่ยจะทำให้มันง่ายขึ้นคือทุกอย่างสมมุติว่าในบทละครมา เราคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้เนี่ยแต่ว่าเขาไปพัฒนาตัวบทละครตัวละครตัวเนี้ยให้ดียิ่งๆขึ้นผมว่ามันก็ส่งผลดีต่อตัวเขาเองต่องานแล้วก็ต่อเพื่อนร่วมงานด้วย
จริงๆมันยากสำหรับติ๊กไหมใน part ต้องแสดงด้วยและเป็นผู้จัดไปในตัวด้วย
ก็ยากมากครับก็ บอกกับตัวเองไว้ว่า
ไม่เอาแล้ว
ไม่ควบสองตำแหน่งแล้วเหรอคะ
ไม่แน่ใจครับบอกตัวเองว่าติ๊กไม่ค่อยแน่ใจเท่าไรนะ
เออเออเออ อ่าอ่าอ่า
ครับก็ผมว่าเราก็ควรจะต้องลองอะไรใหม่ๆอะนะครับ การที่เราลองอะไรใหม่ๆเนี่ยมันก็จะทำให้เราเกิดประสบการณ์เพิ่มมากขึ้นนะครับได้เกิดการเรียนรู้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็ผมว่า เราอยากเป็นคนที่เก่งกว่าเดิมอะครับเราก็ต้องแบบ พยายามทำอะไรที่มันแบบเราไม่เคยทำแล้วก็ยิ่งเราได้โจทย์ที่มันยากเนี่ย แล้วเราสามารถที่จะแก้โจทย์นี้ให้ออกเนี่ยผมว่ามันก็จะทำให้เราภูมิใจในตัวเอง
แล้วจริงๆมันพอถ้าต้องทำเรื่องต่อไปมันต้องมีการตัดสินใจยากขึ้นไหมว่าเราจะทำดีหรือเราจะ
ก็คือผมว่า อันเนี้ย เราก็อาจจะ มีความคิดในใจอยู่แล้วว่าเราจะทำต่อหรือไม่ทำต่อ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับผลงานที่เราออกมานำสู่ประชาชน ว่าเขาจะยอมรับในตัวเนื้องานตัวนี้ได้ดีขนาดไหน ดีไม่ดีผมว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ feedback กลับมาเราก็ต้องพิจารณาตัวเอง
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมแต่ใน
จริงๆมันเกิดเป็นแรงบันดาลใจเกิดขึ้นมาในแง่ของ ในความที่เราทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับว่าเฮ้ยจริงๆถ้าเกิดมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะมันก็น่าจะไปต่อได้หรืออย่างเงี้ย
หมายถึงว่ายังไงนะ
หมายถึงว่ามันต้องแก้โจทย์
แรงบันดาลใจคือ
ในสถานการณ์เฉพาะหน้าในฐานะผู้จัดอะ
ก็ในการแก้ปัญหาแก้โจทย์ต่างๆเหล่านี้ต้องบอกว่ามันคือทุกวัน มันคือปัญหารอบด้านเลยครับเพราะว่าเราทำงานกับคน ผมเชื่อว่าผู้จัดทุกๆคนก็ต้องเจอแบบนี้นะครับทีนี้มันอยู่ที่ว่าเขาจะสามารถจัดการกับตรงนี้ได้มากน้อยขนาดไหนแล้วก็
เออ
จะมี power พอไหมอะไรเงี้ยครับอย่างผมก็เหมือนกับเป็นคนที่เริ่มมาจากตรงนี้เป็นคนที่ยังตัวเล็กๆอยู่นะครับแล้วก็ต้องค่อยๆ สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจสร้างความน่าเชื่อถือนะครับผมว่ามันก็ต้องสร้างเครดิตให้กับตัวเองด้วย
เป็นพี่ติ๊กเองแล้วก็เป็นพี่อั้มเองด้วยมันเลยสร้างความกดดันด้วยไหมครับ
ผมกดดันนะฮะกดดันแล้วก็มันเหมือนกับ เราทราบอยู่แล้วว่า เราแบกความคาดหวัง ไว้กับทางช่อง7ด้วยทางผู้ชมด้วยทางนักแสดงด้วยทั้งทีมงานด้วยทุกๆคนก็ลุ้นว่า ผลงานต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราจะสามารถสร้างออกมาได้ดีขนาดไหนแต่ผมก็ต้องบอกว่าเอาจริงๆแล้วนะครับเราทุกคนเนี่ยเราก็ทำงานอย่างเต็มที่แต่ทีนี้มันก็เหมือนกับ เราเป็นเชฟอะฮะ เราทำอาหารมาสุดฝีมือมันก็อยู่ที่ว่าจะถูกปาก คนได้มากน้อยขนาดไหนแล้วก็ต้องบอกว่า สำหรับผู้บริโภคแล้วเนี่ยเป็นมีกลุ่มของใครบริโภคอาหารชิ้นนี้อยู่นะครับ
อ่า
อร่อยหรือไม่อร่อยก็ผมคิดว่าเราก็ยอมรับในสิ่งที่เป็น feedback กลับมา
อ่ะใน
ครับ
part ของนักแสดงอะ character ของเราบทของเรามันค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์คนดูใช่ไหมครับพี่ติ๊ก
อันแน่ก็คือเอาจริงแล้ว เรื่องนี้เนี่ยครับมันมีอะไรเซอร์ไพรส์แอบแฝงอยู่
ใช่ไหม
แต่ว่าเราจะไม่สามารถเฉลยได้โอเคไหมแล้วผมก็คิดว่าทุกๆคนน่าจะเข้าใจ
อ่า
ถ้าเกิดว่าและยิ่งคนที่ได้อ่านบทประพันธ์เรื่องนี้นะครับก็จะอาจจะเข้าใจในตัวของละครหลายๆตัวโดยเฉพาะตัวละครที่ชื่อทรงหวัง
อ่าอ่าอ่า อ่า
นะครับก็ผมอยากให้ติดตามชมกันดีกว่าไม่อยาก spoil
ก็คือจะได้เห็นพี่ติ๊กในเวอร์ชั่นที่ไม่ใช่2499แล้ว
เอาไม่ใช่แน่นอนฮะไม่ใช่แน่นอน
เออ